สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <coughs> วันนี้แม่เชอมาแนะนำตัวนะคะ แม่เชอฝาก กดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไลฟ์สไตล์ของชีวิตแม่เชอนะคะ ว่าแม่เชอวันๆทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นประโยชน์ต่อแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองคนนะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยวหาเงินคนเดียวคนเดียวเลี้ยงลูกสองคนนะคะอ่าแม่เชอเพิ่งเปิดเพจนะคะ เพจชื่อ เอ่อเชอแม่ติดลูกสองกับพ่อเลี้ยงคนใหม่ ผู้ใจดีนะคะเอ่อตั้งแต่แม่เชอมีพ่อเลี้ยงคนใหม่นะคะ ก็ ชีวิตเปลี่ยนไปค่ะทุกคนชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ ลูกของเราก็ มีผลพลอยได้มีความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนแม่เชอ หาเงินคนเดียวเนาะเลี้ยงลูกก็แบบลำบากอะลำบากในระดับหนึ่งอะค่ะทุกคนเออเวลาไปทำงานก็ไม่มีใครดูแลเลี้ยงลูก อะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็เรื่องของการเงินก็ ลูกสองคนเนาะค่าใช้จ่ายมันก็เยอะค่าเดินทางค่าอาหารค่ากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะก็ลำบากพอพี่เชอแบบว่าโชคดีมีพ่อเลี้ยงเกาหลีนะคะเขาเป็นลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่นแต่ว่าเอ่อ living ที่นิวยอร์กนะคะเขาอยากมาอยู่ที่เอ่อเมืองไทยนะคะเขาทำงานเกี่ยวกับโปรแกรมนะคะนักนักออกแบบนักสร้างโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เชอจะมาเล่าให้ฟังในภายหลังนะแต่ว่าวันนี้แนะนำตัวก่อนนะว่าเอ่ม ก็ชีวิตก็ดีขึ้นค่ะทุกคนนะคะแบบว่าแม่เชออยากเป็นตัวอย่างนะคะ อยากดำเนินชีวิตเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองให้ทุกคนได้รับรู้ ให้ทุกคนแบบว่า เอ่อมาเป็นเพื่อนกับแม่เชอใครที่แบบว่ามีสถานะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอยากปรึกษาแม่เชอนะคะเลี้ยงลูกยังไงใช้ความเป็นอยู่ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งแม่เชอก็อยากจะออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะคะเชอแม่เชอก็เลยแบบว่า จะสร้างเรื่องราว story ของตัวเองนะคะแบบว่าเออ เกี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยวนะพาเที่ยวพาทำอะไรประมาณนี้ค่ะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการทำอาหารเอ่อการเลี้ยงลูกยังไงการใช้ชีวิตยังไงในอพาร์ตเมนต์เล็กๆแบบนี้นะคะจากการที่เราย้ายจากบ้านหลังบ้านบ้านหลังใหญ่มาอยู่ห้องเล็กๆซึ่งมันก็เล็กนะคะคุณแบบอยู่กันสี่คนมันจะอยู่อะไรยังไงแม่เชอก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ่อจะรีวิวเรื่องการทำอาหารในห้องครัวเล็กๆเรา ได้ยังไง แล้วเราจะใช้ความเป็นอยู่ในชีวิตอพาร์ตเมนต์ยังไง อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เผื่อบางคนเกิดไอเดียแนวทางความคิดอะไรใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบว่าเรื่องการไปเที่ยวการใช้ชีวิตความเป็นอยู่แม่เชอก็แบบเอออยากนำเสนอเผื่อว่าจะเป็นแนวทางไอเดียให้ใครๆหลายๆคนนะคะ วันนี้อ่าอันนี้เป็นคลิปแนะนำตัวคลิปแรกของแม่เชอแม่เชออาจจะพูดวกวนไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าแม่เชอจะมาแนะนำตัวอีกนะคะ ก็เออแม่เชอฝากกดกดติดตาม กดถูกใจ ใครอยากเป็นเพื่อนแม่เชออยากรู้จักแม่เชอนะคะ เชิญกดติดตามค่ะทุกคน กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์อยากรู้อะไรคอมเมนต์มาแม่เชอจะแนะนำให้นะคะ เอาละค่ะแม่เชอก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะอืมเพราะว่าตอนนี้ผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่มีแค่ยี่สิบสองคนเองนะคะ <laughs> ในอนาคตแม่เชอก็อยากมีผู้ติดตามสักหลักหมื่น หลักหมื่น หลักแสนอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน อันเนี้ย อันนี้เป็นครีมแม่เชอเพิ่งทาได้วันที่สองนะ แม่เชอก็เลยเกิดไอเดียว่าจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าครีมอันนี้เอ่อเป็นครีมของน้อง ของคุณแม่อะไรอ่ะ คุณแม่กับคุณลูกเขาชื่ออะไรอ่ะ ลืมชื่ออ่ะทุกคน ครีมเกี่ยวกับรักษากระฝ้า กระฝ้าลดริ้วรอยนะคะ ประมาณนี้ อันเนี้ยสองร้อยห้าสิบ บวกค่าส่งก็เป็นสามร้อย แม่เชอก็เลยแบบว่าเป็นกระปุกเล็ก แม่เชอก็เลยซื้อมาทดลองใช้ดูก่อน เผื่อว่ากระฝ้าแม่เจอ แม่เชอมันจะได้จางลงไงคะทุกคน นะ โอเค เอาล่ะ เอ๊ะ ชื่ออะไรแม่ลูกน้องอะไรนะ เดี๋ยวถ้าจำชื่อได้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน แล้วก็รอดูผลว่าแม่เชอใช้ เจ็ดวันเดือนหนึ่งเนี่ยหน้าตาแม่เชอมันจะดีขึ้นไหม เดี๋ยวยังไงแม่เชอจะมาบอกนะคะ เอาล่ะแม่เชอไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะคะ ถ้าเกิดว่ากดถูกใจกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าคุณชื่ออะไรยินดีที่ได้รู้จักค่ะ สวัสดีค่ะ